สวัสดีค่ะมดค่ะจากช่อง MarangMod Channel วันนี้นะคะมันจะมาสอนทุกคนปลูกอนูเบียสค่ะ ถ้าจะให้แนะนำไม้น้ำที่เลี้ยงง่ายสำหรับมือใหม่มดก็จะนึกถึงอนูเบียสเป็นชื่อแรกๆเลยค่ะซึ่งอนูเบียสนะคะเขาก็มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะอย่างนี้เลยนะคะอนูเบียสพิตตี้นะคะหรือบางต้นก็มีขนาดใหญ่มากเลยต้นเดียวเต็มตู้เลยก็มีค่ะอนูเบียสเขาเป็นไม้ที่โตช้ามีความต้องการแสงน้อยถึงปานกลางมีคาร์บอนหรือไม่มีคาร์บอนก็สามารถเลี้ยงได้ค่ะเราสามารถปลูกเขาไว้ในตู้โดยที่ไม่ต้องปักลงดินเลยค่ะแล้ววันนี้มันก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกอนูเบียสตั้งแต่ได้เข้ามาเลยนะคะว่าเราจะจัดการเขายังไงค่ะ วันนี้มันก็ได้อนูเบียสมาจากฟาร์มไม้น้ำภูเก็ตนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะเราได้อนูเบียสมานะคะไม่ว่าจะเป็นใบบกหรือใบน้ำเราต้องทำความสะอาดเขาก่อนนะคะทุกคนเพราะที่เราซื้อมาเขาอาจจะมีสิ่งสกปรกติดมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยพานาเลียหรือว่าตะไคร่นะคะซึ่งวิธีการทำความสะอาดนะคะมดทำคลิปไว้แล้วใครยังไม่ดูไปลองดูนะคะหรือสามารถล้างด้วยน้ำสะอาดธรรมดาก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะเราก็มาตรวจเช็คว่าอนูเบียสที่เราได้มานะคะมีใบไหนที่เปื่อยแหว่งเป็นรูนะคะหรือว่าไม่สมบูรณ์นะคะถ้าเราเจอนะคะเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะใบที่เปื่อยหรือใบที่แหว่งถ้าเราเลี้ยงไปนะคะเขาก็ไม่กลับมางามเหมือนเดิมแล้วค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะก็คือขั้นตอนที่เราจะนำอนูเบียสลงไปปลูกในตู้ค่ะเดี๋ยววันนี้มดมี3วิธีมาแนะนำนะคะวิธี basic ง่ายๆที่ทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยก็คือการเอาอนูเบียสนะคะไปซุกตามซอกหินหรือไม่ก็ซอกต้นไม้นะคะก็สามารถปลูกได้เลยค่ะ วิธีที่2นะคะเราก็เอาอนูเบียสนะคะไปพันตามก้อนหินตามขอนไม้โดยการพันนะคะเราสามารถพันด้วยด้ายหรือว่าพันด้วยเอ็นก็ได้นะคะวิธีที่3ก็คือเราสามารถเอาอนูเบียสนะคะติดกาวลงไปกับก้อนหินหรือว่าขอนไม้ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าแบบไหนง่ายกว่ากันนะคะไปดูกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือวิธีซุกที่ขอนไม้นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวมดจะทำให้ดูเลยนะคะเราก็หาช่องนะคะที่สามารถที่จะยัดอนูเบียสลงไปได้นะคะ วิธีการที่จะนำอนูเบียสมาติดที่ก้อนหินนะคะเราควรจะเลือกก้อนหินที่มันเป็นแบนนะคะที่สามารถตั้งไว้ได้แบบนี้นะคะทุกคนเมื่อเราเลือกหินได้แล้วนะคะเราก็ใช้กาวนะคะสำหรับติดไม้น้ำแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถติดได้ในน้ำแล้วก็ติดได้บนบกด้วยวันนี้มดจะมาติดบนบกให้ดูจะได้เห็นกันชัดๆค่ะ มดจะหยดกาวลงไปแค่นิดเดียวพอนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็วางอนูเบียสลงไปเลยค่ะ เอาตรงไรโซมเขาวางไปนิดเดียวก็พอนะคะ ให้ต้นตั้งขึ้นค่ะ แล้วก็กดไว้แป๊บนึงนะคะ ให้กาวติดค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ได้ออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะพอลงไปในตู้นะคะ อาจจะเห็นรอยกาวเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน พอทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเขาก็กลมกลืนไปเองค่ะ และถ้าเป็นกิ่งไม้หรือว่าขอนไม้ เราก็สามารถใช้วิธีติดกาวเหมือนกับติดกับก้อนหินได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นกิ่งไม้มันจะชอบพันด้วยเอ็นหรือด้ายมากกว่านะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเลือกต้นไม้ให้เหมาะสมกับกิ่งไม้ของเราก่อนนะคะ พอเลือกได้แล้วเราก็มาจัดวางลองดูนะคะ ว่าตำแหน่งไหนจะสวยงามนะคะ อันนี้มดเลือกมาแล้วค่ะ ว่าจะวางตรงนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะมดก็จะใช้ด้ายนะคะในการมัดนะคะ โดยวิธีการมัดนะคะ เราจะไม่มัดที่รากของเขานะทุกคน เราจะมัดที่ไลโซมนะคะ ก็คือส่วนบริเวณนี้ค่ะเราไม่ต้องมัดให้แน่นมากนะคะ ทุกคน เราแค่มัดให้ได้รูปทรงหรือว่ามุมที่เราชอบก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปลูกไปสักพักรากเขาก็จะยึดกิ่งไม้เองค่ะ โดยวันนี้มดจะใช้เอ็นนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้นะคะ
2,000 years later.
เรียบร้อยแล้วนะคะ พันออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เมื่อเราเตรียมอนูเบียสไว้พร้อมแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาประดับตกแต่งในตู้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมดจะเอาไปตกแต่งตู้ปลากัดนะคะ ทุกคน ยังไงรอติดตามชมดูนะคะ สำหรับวันนี้มดต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ตอนนี้เรามีแฟนเพจใน Facebook แล้วนะคะทุกคน ชื่อแฟนเพจตู้ไม้น้ำ 4K by แมลงมดค่ะ อย่าลืมไปกดติดตาม แล้วก็พูดคุยกันในเพจนะคะ และถ้าเกิดใครอยากอุดหนุนช่องของเรา สามารถเข้าไปอุดหนุนได้ใน Shopee ชื่อร้านตู้ไม้น้ำ 4K by แมลงมด มีอุปกรณ์สำหรับไม้น้ำครบเลยนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบาย